ผมชอบแซวอาจารย์นิออนว่าครบวงจรเรื่องฝุ่นก็ต้องนิออนนี่แหละฮะ <laughs> วันนี้พี่อาจารย์นิออนทำหลายมิติ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
แต่วันนี้จะคุยกันหลักๆ ฝุ่นข้ามแดน
ค่ะ
อาจารย์นิออนทำวิจัยมาปีที่แล้วเนาะแล้วผมก็ได้บังเอิญเจอ
ค่ะ
อ่ะอาจารย์เราจะเริ่มที่สไลด์นี้ไหม
ได้เลย
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยมันคืออะไรยังไงนะฮะ
คืออย่างนี้ค่ะคือจากที่เรามองว่าเฮ้ยฝุ่นเนี่ยมันไปได้ทั่วโลกเลยเนาะมันเดินทางได้ไกลมากแล้วจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีว่ามี hotspot หรือจุดเผาน้อยแต่ทำไมค่าฝุ่นเราสูงทุกปีเลยแต่สามร้อยบ้างเจ็ดร้อยบ้างเราก็เลยเริ่มมาวิเคราะห์โดยใช้ข้อมูลวิทยาศาสตร์ก่อนเราก็มาพบว่าอ้าวมันมีการเผารอบตัวเราไปหมดเลยไอ้อย่างปลาล้ำปลาเหลือเนาะทั้งภายในจังหวัดข้างเคียงเรานะคะประเทศข้างเคียงของเราก็เกิดการเผาเราก็เลยอยากรู้เหมือนกันว่าเขาเผาอะไรนะคะแล้วมันจะมีโอกาสไหมที่เราอ่ะจะพากันก้าวพ้นวังวนฝุ่นเหล่านี้ไปได้ค่ะก็เลยเกิดการศึกษาแบบนี้ซึ่งจะเป็นการศึกษาที่ว่าความสัมพันธ์ของจุดความร้อนหรือไฟ
ครับ
hotspot กับการใช้ประโยชน์ที่ดินของสามประเทศค่ะ
ครับ
เราก็เลยเอาข้อมูลเนี้ยย้อนหลังค่ะไปประมาณห้าปี
อาจารย์รันได้เลย นะครับ อาจารย์กดเองได้เลยนะครับผมผมผมกลัวผิดจังหวะอาจารย์ไม่ใช่อะไรหรอก
มาซ้อนซ้อนอ่าได้ค่ะอ่า ค่ะ ก็อันนี้อันนี้เป็นตัวยืนยันจาก ดับเบิลยู เอช โอ นะคะเขาก็บอกว่าเจ็ดล้านคนค่ะทั่วโลกนะคะตายด้วยสาเหตุมลพิษทางอากาศโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยนะคะหรือผู้ที่ตายเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา ล่าสุดเองนะคะประเทศไทยเองก็มีรายงานว่าต่อปีเนี่ยเราสูญเสียนะคะบุคคลต่างๆก่อนวัยอันควรนะคะไม่น้อยกว่า สามหมื่น คนนะคะต่อปีซึ่งส่วนหนึ่งมันก็คือมาจากมลพิษทางอากาศที่เราหายใจเพราะค่าฝุ่นตัวนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า มันเล็กมากมันสามารถทะลุทะลวงไปในอนูทุกอนุภาคของร่างกายเนาะจริงๆต้องให้แพทย์เป็นคนพูดแต่เคยคุยกับแพทย์เนี่ยเขาบอกว่ามันไม่สามารถขจัดออกมาได้ค่ะมันก็เลยไหลเวียนอยู่ในร่างกายซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเป็นเซลล์ที่อันตรายได้นะคะ เราก็เลยทำการศึกษาโดยใช้ Data ทางวิทยาศาสตร์คือระบบเวียนะคะดาวเทียมระบบเวียที่เขาโคจรโคจรซ้ำแล้วซ้ำอีกเราก็มาทำการสะสมค่ะ ภาพตัวนี้เป็นตัวยืนยันตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เนาะจนถึง สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีก่อนๆเรากำลังจะดูว่าเอ๊ะพฤติกรรมการเกิด hotspot เหมือนกันไหม ก็ผลปรากฏว่าอ้าวเมื่อกี้ไปแล้วนะคะเหมือนกันค่ะ นะคะก็คือค่า hotspot เนี่ยเริ่มไต่ระดับนะคะอย่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคมนะคะแล้วก็ชัดขึ้นชัดขึ้นและสูงสุดที่สุดคือมีนาเมษาเหมือนกันค่ะนะคะนั่นแสดงว่าเรามีวัฒนธรรมทางการใช้ไฟที่เหมือนกัน นะคะเรามีพฤติกรรมของการใช้ไฟในแต่ละพื้นที่ ที่ใกล้เคียงกันต่างกันคือจำนวนหรือความหนาแน่นเท่านั้นเอง
อืม
นะคะอันนี้มันก็เลยเอ๊ะแล้วเขาไปทำอะไรกันเหรอเขาปลูกอะไรเหมือนเราไหมนะคะเราก็เลยมาหาพื้นที่ที่เราจะลงไปเก็บข้ อมูลค่ะ เอ่อเราก็มาดูก่อนอ้าวอย่างประเทศเมียนมาเพื่อนบ้านเราเนี่ยเราพบได้เลยนะคะที่รัฐฉานเขาพบ hotspot สูงสุดที่ถ้าเราไปดูของ NASA เว็บไซต์เราก็จะเห็นอย่างนั้นนะคะ
อืม
แล้วต่อมาเราก็มาดูอ้าวถ้าเป็นประเทศลาวล่ะนะคะเพื่อนบ้านของเราเป็นยังไงบ้างเราก็พบที่หลวงพระบางสูงสุด แต่ประเทศไทยเราพบสูงสุดที่แม่ฮ่องสอนค่ะนะคะแต่เราก็เลยปักหมุดว่าอ่ะงั้นเราเริ่มต้นที่เชียงรายเรานะคะเพราะเราอยู่ในพื้นที่ของเชียงรายแล้วก็เป็น border area เรามาศึกษาทีละจังหวัดค่ะเออแต่ทีละประเทศประเทศลาวภาพที่ท่านเห็นนะคะที่บายง่ายๆเราดูภาพตรงกลางเราย้อนไปเราเห็นว่าอ้าวเขามีพฤติกรรมซ้ำๆของการเผาค่ะพื้นที่เดิมนะคะไอ้กลุ่มที่เกาะเป็นสีส้มเนี่ยก็คือเผาซ้ำๆอยู่ตรงบริเวณเดิมๆค่ะคุณเป๊กื
อ มที่อยู่ในแผนที่อันใหญ่เนี่ยที่มันจะส้มๆแดงๆเนี่ยเผาซ้ำๆอืม
อ่า ใช่ใช่ค่ะ ซ้ำๆซ้ำนะคะเออไม่น้อยกว่าหกปีนะคะห้าหกปีที่เราทำย้อนหลังไปเราก็เลยไปดูว่าอ่ะลองไปเดินสำรวจกันดูเนาะนะคะแต่น่าเสียดายนิดนึงคือช่วงที่เราไปสำรวจเนี่ยมันเป็นช่วงประมาณกุมภานะคะเราก็เลือกจุดที่มันสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายอันนี้ก็เป็นภาพของการเดินไปสำรวจนะคะที่เมืองจุมเพชรก็คือหลวงพระบางนี่แหละนะคะ
อืม
เราก็นี่ค่ะนี่ก็เป็นช่วงที่พบการเผาซึ่งก็เหมือนประเทศไทยเรานะคะที่จิสด้าเขารายงานว่าจุดความร้อน hotspot มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราเจอบนพื้นที่ป่า ประเทศลาวก็เหมือนกันที่เราไปณเวลานั้นนะคะเราก็พบการเผาบนพื้นที่สูงนะคะในพื้นที่ป่าซึ่งส่วนใหญ่น่าสนใจว่าจะเป็นป่าที่เป็นไม้สักนะคะป่าเต็งรังด้วยนะคะป่าผลัดใบนะคะเราก็ไปเก็บ
อืม
จี พี เอส มานะคะแล้วก็ไปดูอันนี้คือช่วงหนึ่งนะคะ อ้าวอันภาพเมื่อกี้น่าจะไม่สมบูรณ์ หรือเปล่าคะ
แหละครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเราต่ออ่ะ
อ่าค่ะ ก็เราก็พบอย่างนี้ค่ะว่าของทางประเทศลาวเองนอกจากที่จะเป็นไม้สักแล้วนะคะเราก็ยังพบว่าเขายังมีการปลูกข้าวนะคะในพื้นที่สูงเหมือนกันนะพี่ทศพยักหน้านะคะค่ะแล้วเราก็พบว่าน่าสนใจระยะหลังๆเมื่อก่อนเรามองว่าเป็นข้าวโพดนะคะแต่กลับกลายเป็นมันสำปะหลังค่ะคุณเป๊ก
ครับ อืม
อ่าเป็นเป็นการเพี้ยวถังในพื้นที่ราบเพื่อปลูกมันสำปะหลังนะคะตามนโยบายของรัฐบาลแหละนะคะของเขานะคะ <laughs> ที่บอกว่าเออเพื่อส่งเสริมภาคการเกษตรนะคะอันนี้อันนี้คือข้อมูลที่เราไปมานะคะเดี๋ยวเราชวนกันไปดูของพม่าบ้างนะคะเห็นไหมคะที่เป็นส้มๆเนี่ยค่ะคุณเป๊กเนี่ยนะคะก็คือพื้นที่เดิมซ้ำๆอีกแล้วนะคะก็คือจะเป็นจุดที่เกาะกลุ่มของการเผาแล้วเราก็ไปดูค่ะก็พบว่ามีการทำไร่เลื่อนลอยอยู่บ้างนะคะไร่เลื่อนลอยนะคะไม่ใช่ไร่หมุนเวียนเนาะแล้วก็เราก็จะเห็นว่าเอ๊ะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะกองกองกันอยู่แถวแถวด้านล่างเนาะแล้วก็ตรงถ้าเรามองเดี๋ยวจะเห็นภาพนะคะว่าที่ใกล้กับเชียงรายเรามันเป็นยังไง
อืม อืม ถ้าอาจารย์อยากสัมผัสหน้าจอได้เลยนะครับ <laughs> ถึงว่าอยากจะเดินไปว่าตรงนี้นะครับ
อันนี้เป็นภาพที่เราต้องขออนุญาตใช้ภาคีเครือข่ายนะคะที่ไปไปช่วยสำรวจให้เราที่
อืม พอพม่าเข้าไม่ง่ายอ่าว่า
ค่ะที่ท่าขี้เหล็กนะคะเขาก็พยายามอย่างเต็มที่นะคะบางทีเขาเห็นไกลๆเป็นควันแต่ว่าเข้าถึงพื้นที่ไม่ได้นะคะก็เลยใช้ไกด์ท้องถิ่นนำทางไปนะคะก็จะพบว่ามีการเผาในพื้นที่ที่เป็นไร่ปลูกข้าว
อืม ครับ
นะคะปลูกข้าวบ้างแล้วก็อะไรบ้างแต่เขาบอกว่าเขาไม่เห็นการปลูกอ้อยนะคะแล้วก็ไม่เห็นถึงการปลูกมันสำปะหลังแต่เขาเห็นการปลูกข้าวโพด
อืม
นะคะก็อันนี้ก็คือข้อข้อ พิสูจน์ทางทางภาคสนามนะคะอันนี้คือจุดที่เราลองเอาการใช้ประโยชน์ที่ดินมานะคะแปลจากภาพถ่ายดาวเทียมแล้วเราก็เอาจุดแดงๆเนี่ยค่ะที่เราเห็นจุดแดงๆเนี่ยคือจุด hotspot นะคะว่าไปซ้อนทับทั้งผืนของของพื้นที่ที่เราไปศึกษานะคะท่าขี้เหล็กเนี่ยมันเป็นยังไงอ้าวเราก็พบว่าจุด hotspot ส่วนใหญ่ก็ไม่พ้นพื้นที่ป่าอีกแล้วนะคะแล้วเราก็พบว่ามันเขาก็ใช้คำว่า regenerate นะคะ ก็คือพืชที่ขึ้นใหม่ที่เราไม่รู้ว่าชนิดอะไรเพราะว่าช่วงนั้นเราไม่สามารถไปสัมภาษณ์ใครได้ เราก็ดูแต่ไกลๆอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นพื้นที่ที่ยังมีการเผาเผาเสร็จแล้วแล้วเขาก็ปลูกพืชบางชนิดลงไป
อืม
อ่าอันนี้นะคะนี่ก็คือข้อมูลในส่วนนั้นทีนี้มาที่ แม่สวยเรานะคะนะคะพื้นที่ของพิลิตเนี่ยนะคะเราก็พบว่า เหมือนกันค่ะเราก็พบว่าการเผาเนี่ยนะคะกระจัดกระจาย พื้นที่ซ้ำก็ซ้ำอยู่อย่างนั้นนะคะแล้วเราก็ไปดูการเผาในในลักษณะบนพื้นที่ถ้ามีโอกาสขึ้นไปเนี่ยก็คือเราไม่พบพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ป่าแล้วนะคะก็เป็นรอยเผาไหม้หรือ burn scar เนาะถ้าใช้ภาพถ่ายดาวเทียมแปลก็จะเป็น burn scar ได้เลย ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวโพดนะคะ ส่วนใหญ่เลยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเคลียร์พื้นที่เพื่อจะปลูกข้าวโพดนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนคล้ายกัน นั่นคือเรากำลังจะบอกว่าทั้งสามประเทศที่เราลองทำต้นแบบเนี่ยการใช้ประโยชน์ที่ดินระหว่างประเทศเนี่ยเรามีวัฒนธรรมของการใช้ไฟทางการเกษตรเนี่ยเหมือนกัน นะคะแล้วสุดท้ายแล้วมันเป็นพืชเชิงเดี่ยว
อืม
ซะส่วนใหญ่เพื่อที่จะได้มาซึ่งการปลูกแล้วก็ความรวดเร็วนะคะสามเดือนสี่เดือนเนี่ยปลูกทิ้งได้เลยเพราะอย่างข้าวโพดเนี่ยเขาศัตรูพืชเขาน้อยเนาะแล้วก็เขาเอาใส่น้ำฝนน้ำฟ้าได้อย่างเงี้ยนะคะมันก็มันก็ง่ายในการที่จะทำให้ปล่อยทิ้งแล้วไปทำอย่างอื่นได้อะไรประมาณแบบนี้ค่ะนี่ก็คือภาพโดยรวมค่ะ
อาจารย์ทำวิจัยเรื่องนี้มาเมื่อกี่ปีแล้วนะ
คือไอ้ตัวนี้อะค่ะตัวนี้สามแต่ว่าถ้าทำเรื่องฝุ่นน่ะเท่ากับอายุลูกชายสิบเจ็ดปี สิบเจ็ดปี
มันมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงไปบ้างณตอนนี้เอาแบบที่ ทั้งเล่าได้และเล่าไม่ได้ก็ได้นะหมายถึงว่าเราก็มี สิ่งที่มันอยู่ซึ่งเดี๋ยวเราเราออฟไลน์แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันได้ <laughs> แต่แต่เท่าที่เรารู้อะปีนี้รัฐบาลก็ทำงานหนัก
ค่ะใช่ใช่
ทางกองทัพก็ทำงานหนักมาก
ใช่ใช่
ณตอนนี้คำถามอาจารย์แบบนี้เลย ซึ่งก็เป็นความคิดเห็นของอาจารย์นะไม่ได้บอกว่าจะเป็นบรรทัดฐาน การทำงานหนักของรัฐบาลทั้งกองทัพ หรือปรากฏการณ์ทำทางธรรมชาติซึ่งปีนี้ลานินญาบวกหนึ่งนะอาจารย์ก๊อตนะประมาณนั้นผมผมจำไม่ได้ว่า ศูนย์จุดเก้า ถึงหนึ่ง กว่าๆเนี่ย อะไรมันเป็นปัจจัยที่ทำให้ฝุ่นมันน้อยลงในปีนี้มากกว่ากันในความคิดอาจารย์นิออน
ฝุ่นน้อยใช่ไหมคะฝุ่นน้อยลงเนี่ย ดิฉันว่าเทวดาทั้งนั้นเลยอะ ในความคิดส่วนตัวนะคะคือแม้กระทั่งเราเองอะในคนทำงานแล้วเราอยู่ในพื้นที่อะเราร้องขอให้ฝนมาอย่างเดียวเลยอะเพราะอะไรเพราะว่าการไม่ว่าจะนโยบายหรือกำลังของรัฐมีจำกัดและสิ่งที่เราเห็นหลักการของการแก้ปัญหานะคะนี่ส่วนตัวนะคะดิฉันคิดว่าเราไม่ได้ไปถึงแหล่งกำเนิดอะค่ะเราไม่ได้ไปถึงตัวที่สร้างปัญหาจริงๆกลายเป็นใครรู้ไหมคะที่ต้องมาแก้ปัญหากลายเป็นเกษตรกรเกษตรกรจะต้องรับนโยบายรัฐห้ามเผาหยุดเผาหาเทคโนโลยีนะหรืออะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายกลายเป็นเกษตรกรผู้ผลิตน่ะเป็นผู้รับภาระทั้งหมดแล้วไม่เคยมีใครไปแตะถึงต้นตอสาเหตุดิฉันกำลังหมายถึง อุตสาหกรรม นะคะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมของอาหารสัตว์หรือใดๆก็ตามเนี่ยเรายังไม่เคยเอาพวกเขาเข้ามาอยู่ในสมการของการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมอะทุกวันนี้ทำไมอ่ะใช้ไฟได้ไม่ได้จำเป็นไม่จำเป็นไฟดีไม่ดีอ่ะพูดทำไมอ่ะสุดท้ายมันจบอยู่ที่เกษตรกรอ่ะคือคุณเอาทุกอย่างไปลงตรงนั้นแล้วพวกเราทุกคนที่นี่ก็เป็นผู้รับผลกระทบจากการสูดอากาศแบบนี้ มันไม่ใช่แค่ปัญหาภายในประเทศกลไกทั้งหมดเนี่ยมันถูกเป็น economic drive อยู่เบื้องหลังอยู่แล้วเหมือนเมื่อกี้พี่ฤทธิ์ก็พูดพี่ทศก็พูดว่ามันคือปากท้องมันคือความเป็นอยู่มันคือวิถีชีวิตแต่ทุกวันนี้คำว่าวิถีชีวิตและวัฒนธรรมเนี่ยมันถูกเอาไปใส่และเป็นตัวกลมๆให้เคลือบแคลงอยู่อย่างนั้น ดิฉันเคยเสนอหลายครั้งว่าเราขึ้นทะเบียนได้ไหมเราขึ้นทะเบียนไร่หมุนเวียนจริงๆให้เป็นโซนนิ่งพิเศษอันนี้เราคุยกับพี่ทศเราคุยกันมานาน แล้วก็อ่ะในเมื่อเป็นถึงแม้กระทั่งมรดกแล้วแต่ทำไมมันยังไม่ถูกยกเป็นกรณีพิเศษของการขึ้นทะเบียนที่จะทำการเผาได้
อืม
ถามจริงๆว่าทุกวันนี้ไฟอ่ะเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่อยู่ในป่าอยู่แล้วทุกคนก็ไปชี้หน้าคนบนบนดอยบนเขาหมดเลยว่าเป็นต้นเหตุหลัก แล้วถามว่าจริงๆอ่ะคำว่าไฟวัฒนธรรมมันถูกเอาคนเหล่านี้ถูกเอาไปใช้หรือเปล่า
คือถ้าเกิดเราไปดูปั๊ปเป็ตที่อยู่ด้านหน้านะครับ ผมมีโอกาสได้คุยกับพี่กาฟิลแล้วก็บอกว่ามันมีการเคลื่อนในการที่จะเป็นตัวเปรียบเทียบหรือแซว กลุ่มทุนใหญ่
ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวกำเนิดฝุ่นในในหุ่นบางตัวการเคลื่อนไหวของของภาคประชาชนเนี่ยอาจารย์นิออนซึ่งตอนนี้ได้ได้เปลี่ยนการชี้เป้าไม่มากก็น้อยจากเกษตรกรจากพี่น้องชาติพันธุ์สู่บริษัทใหญ่ ณตอนนี้เท่าที่อาจารย์นิออนเห็นถือว่ามันเป็นความก้าวหน้าของความเคลื่อนไหวด้านฝุ่นไหมที่ทำให้คนนั้นมองเห็นว่ามันมีบริษัทใหญ่อยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นรายงานของ Greenpeace เองก็ดีหรือใครก็ตามอาจารย์คิดว่าไง
อันนี้ความเห็นส่วนตัวเนาะมันคือความคืบหน้าแล้วล่ะค่ะแล้วมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่มันจะไม่ใช่แค่นี้ไงมันจะไม่ใช่แค่เชียงรายจะไม่ใช่แค่มุมของศิลปะของคนเชียงรายแต่มันคือคนรุ่นใหม่ที่จะต้องลุกขึ้นมาเหมือนคราวก่อนที่เรามีประกวดฟิล์มต่างๆใช่ไหมคะมีน้องคนนึงแค่เพ้นตัวเป็นข้าวโพดเนี่ยเดินออกมาเนี่ยมันก็ชัดเจนละ
อืม
แต่ดิฉันก็ยังยืนยันว่าข้าวโพดไม่ผิดเนาะพี่ฤทธิ์เนาะพืชไม่ผิดนะคุณปลูกได้อย่างเงี้ยค่ะคุณปลูกอะไรได้หมดเลยอย่างเงี้ยแต่คนนี่แหละที่ผิดนะคะจริงๆแล้วคือการแสวงหา เอ่อ pollution pay pollution จ่ายอะไรพวกนั้นน่ะ double P เนี่ยนะคะคือใครเป็นคนก่อคนนั้นต้องจ่ายเนี่ยเราก็ยังไม่เคยที่จะเอามาใช้หรือติดตามอย่างอย่างจริงจัง
อืม
อันนี้น่าสนใจทีนี้อย่างที่เราสะท้อนถึงเรื่องของศิลปะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ที่ทุกคนเข้าถึงมีทั้งเข้าถึงง่ายเข้าถึงยากแต่มันมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นความ smooth อะค่ะในการสื่อสารนะคะเด็กก็เข้าใจได้ง่ายถ้าเกิดว่าเราทำศิลป์สื่อศิลป์แบบนั้นที่เขาเข้าใจได้ง่าย การที่วันวันนี้อะค่ะที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงสิบเจ็ดปีที่ดิฉันได้เห็นมาเนี่ยเราเห็นการลุกขึ้นของภาคประชาสังคมนะคะ นั่นก็คือไม่ว่าจะมีสภาลมหายใจของแต่ละจังหวัดการรวมตัวก่อการดีของคนเกษตรกรหรือแม้กระทั่งสื่อศิลปะต่างๆนี่คือการเคลื่อนไหวภาคประชาชน แต่ว่าเราจะทำยังไงที่มันจะต้องไม่หยุดแค่การเคลื่อนไหวเพื่อให้คนรับรู้แต่มันต้องก่อให้เกิดการแก้ปัญหา
อืม อืม
ค่ะในในเรื่องของมิติของควันข้ามแดนก็ยากอยู่แล้ว ทีนี้ไทยในประเทศเราทำให้ได้ใช่ไหมคะเหมือนเราไปบอกกับที่อื่นว่าต้องหยุดเผานะแต่เราก็เผากันลุ่มล่ำเลยเนี่ยมันมันมันไม่ได้ผลนะแต่เราต้องทำให้ได้อย่างกรณีของไร่หมุนเวียนและทุกวันนี้ที่เราทะเลาะกันน่ะไฟดีไฟไม่ดีไฟจำเป็นไม่จำเป็นเนี่ยเอามาให้ชัดเลยได้ไหมลงทะเบียนสิคะอันไหนที่เป็นวัฒนธรรมคำว่าลงทะเบียนหมายความว่ามันจะต้องมีการสืบเสาะไปได้จริงๆว่านี่คือวัฒนธรรมและไฟดีซึ่งมันจะต้องถูกให้ส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ด้วยมีคนมาเรียนรู้ได้ด้วยนะคะแล้วมันมีอยู่แค่นั้นอ่ะเจ็ดสิบไร่อ่ะของเชียงรายมีที่เดียวอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะอันนี้ก็ให้เขาไปสิถ้าเขาร้องขอว่าเขาขอบริหารเชื้อเพลิงด้วยไฟอ่ะมันมีแค่นี้ไปกันทั้งจังหวัดก็ยังได้เลยไปดูเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่อื่นอ่ะมันก็ยังคงต้องใช้เรื่อง policy ที่ที่มันเข้มข้นในบางบางมิติก็ต้องใช้อ่ะคุณเป๊ก
คำถามสุดท้ายอาจารย์เข้าไปที่รัฐสภาเอาเรื่องฝุ่นข้ามแดนเข้าไปคุยผมคุยกับตีล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วตีบอกว่าพรบอากาศสะอาดที่กำลังจะประชุมกันหลังอภิปรายไม่ไว้วางใจอันเข้มข้น <laughs> ต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยฮะตีบอกว่า ร่างพรบฉบับนี้มีการพูดถึง การจัดการของบริษัทยักษ์ใหญ่ แต่ใช้คำว่าแต่ มีสสทางฝั่งรัฐบาลได้สงวนคำแปลยติไว้แล้วครับสงวนคำแปลยติก็คือ ถ้าเกิดสมมติว่า กรรมาธิการส่วนใหญ่บอกว่าเราจะต้องมีกฎหมายเพื่อมาจัดการกับบริษัทยักษ์ใหญ่ในการนำเข้าข้าวโพดแต่สสฝั่งรัฐบาลสงวนคำแปรยติไว้ว่าโอ้ยอย่าเลยไม่มีไม่มีกฎหมายนี้เข้าสภาปุ๊บยก ตามสงวนคำแปรยติแปลว่ากฎหมายพรบอากาศสะอาดจะไม่มีกลไกในการเข้าไปจัดการกับบริษัทยักษ์ใหญ่ มีการสงวนคำแปรยติซึ่งความจริงเราเห็นสะท้อนจากพรบชาติพันธุ์มาตรายี่สิบเจ็ดนะพี่ทศเนาะที่พูดถึงพื้นที่คุ้มครองโอเคพรบชาติพันธุ์ไว้ก่อนแต่ผมจะถามอาจารย์นิอรอย่างนี้ว่า เมื่อมันมีการสงวนคำแปรยติพูดถึงกลไกเนาะในการจัดการเกี่ยวกับการนำเข้าข้าวโพดเองก็ดีหรือแม้แต่การเป็นผู้ปลูกในการทำอาหารสัตว์เองก็ดีในมุมมองของอาจารย์นิอรเราจะหวังกับพรบอากาศสะอาดได้มากน้อยแค่ไหนครับคำถามสุดท้ายในช่วงนี้ครับ เบาๆ
เบาเนาะแต่ตอบยากมากเลยนะคะคือจริงๆแล้วดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ทำเรื่องของพรบอากาศสะอาดตั้งแต่สมุดปกขาว
ครับ
นะคะก็ร่วมกันกับภาคประชาชนมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วมันคือความหวังแต่ว่ามันเป็นความหวังบนกระดาษ คุณขามันเป็นกระดาษ แม้กระทั่งกฎหมายทุกอย่างก็คือกระดาษและลายลักษณ์อักษรแต่คนใช้ต่างหาก คนที่มีสิทธิ์คนที่มีอำนาจต่างหากที่เขาจะใช้มันให้เป็นประโยชน์และเป็นประกาศสิทธิ์กับคนทั่วไปได้ยังไงทีนี้พรบอากาศสะอาดเองเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นพระเอกที่เป็นว่ามาถึงแล้วขาวสะอาดอากาศไม่มีไม่ใช่มันยังใช้เวลาในการเดินทาง คือถ้าพอพูดว่าถ้าเขาไม่แตะเนี่ย ทุกวันนี้ที่ผ่านมาไม่มีพรบภาคประชาสังคมก็ก็พยายามแตะอยู่แล้วเราต้องฝากไว้กับ การเคลื่อนไหวของภาคประชาชนและคนรุ่นใหม่แล้วล่ะค่ะนะคะเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะไปหวังอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวเนี่ยก็คงไม่ได้ค่ะ
ครับและนี่คืออาจารย์นิอรขอเสียงปรบมือให้อาจารย์นิอรนะครับขอบคุณมากครับ